สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanyaporn Phokaew รหัสนักศึกษา 6702508950 จะมาแนะนำและวิเคราะห์ตัวเลขจาก Dashboard นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเลือกดูที่ Dashboard ก็คือเลือกบัญชีเจ้าหนี้ บัญชีเจ้าหนี้จะปรากฏเป็นปัจจุบันเกิน 1-30 วัน เกิน 31-60 วัน เกิน 61-90 วัน และเกินกว่า 90 วัน บัญชีเจ้าหนี้จะมีเกินกว่า 90 วันที่ยังไม่ได้ชำระนะคะ ต่อไปเป็นบัญชีลูกหนี้ บัญชีลูกหนี้ก็จะปรากฏเป็นปัจจุบันเกิน 1-30 วัน เกิน 31-60 วัน เกิน 61-90 วัน และเกินกว่า 90 วัน จะเห็นได้ว่าบัญชีลูกหนี้และบัญชีเจ้าหนี้มีการค้างชำระและยังไม่ได้ชำระเกินกว่า 90 วัน ฝ่ายบริหารก็ต้องนำข้อมูลตรงนี้เพื่อไปวิเคราะห์และการจัดการลูกหนี้ต่อไปค่ะ ต่อไปภาพรวมรายได้ช่วงเดือนมกราคม จะอยู่ที่ 268,000 ส่วนค่าใช้จ่ายรวมแท่งกราฟจะขึ้นอยู่ที่ 327,976 บาทค่ะ โดยรวมแล้วค่าใช้จ่ายจะสูงกว่ารายได้อยู่ 59,976 บาท 64 สตางค์ค่ะ จากข้อมูลตรงนี้จะต้องนำข้อมูลไปบริหารจัดการเรื่องค่าใช้จ่าย หรือจัดการเรื่องการเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นค่ะ สำหรับการนำเสนอขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ